เดี๋ยวมาลองดูช่วงตรงนี้นะครับ มันมีทั้งตอมีทั้งป่า นะครับ เดี๋ยวมาลองเคาะๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวใช้เป็นหน่วยซิลนะครับ ขนาด 2.8 สีส้มหัวดำ งานดำน้ำครับ เดี๋ยวเอาตามตอตรงนี้ก่อน บางทีก็ดีตีไม่ได้ เขียดตีไม่ถึงอย่างเงี้ยครับ พวกนี้เป็นกบทางเลือกนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ ลุยป่าลุยอะไรได้หลากหลายนะครับ ผิวน้ำก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นหมายแบบมีตอมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กัดแล้วครับกัดแล้ว ปล่อยเม็ดเลยครับ เดี๋ยวผมนี่นะดูที่ว่ามันจะคายไหม เดี๋ยวค่อยดูนะจะคายไหม ยังไม่หยุดครับนี่ยังไปไม่หยุด กอหามาเลยวัดสิ วัดสิ อยู่สินี่ อย่าหลุดนะ ใสดีด้วยครับเนี่ย 4-5 ขีดมีแน่ครับ 4-5 ขีด อาปากดิ นี่ครับ นี่ หน่วยซิลกบยางสไปซี่นะครับงานดำน้ำ ทิ้งคันให้ลากเลยครับเมื่อกี้นี้ใสสวยเลยนะตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาลองดูแต้มต่อไปครับฝากไว้ด้วยครับ งานดำน้ำหน่วยซิลกบยางสไปซี่